สวัสดีครับ สวัสดีเดือนมิถุนายนนะครับนี่มาดูบ้านไม้กันบ้านไม้ในสวนมาเจอกับพี่เจ้าของบรรยากาศถือว่าสุดยอดมากแล้วราคาเนี่ยผมเคยมาแล้วราคาครั้งนี้ลดลงมาเพราะว่ามันมีความจำเป็นหลายๆอย่างไปคุยกับพี่สาวใจดีกันแล้วว่าเป็นโอกาสนะไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันดูเพื่อเป็นสร้างกำลังใจกันนะพิมพ์คอมเมนต์ให้กำลังใจพี่เขาหน่อยแล้วกันนะลึกๆผมจะไม่ถามลึกนะแต่ในความเป็นจริงก็อ่ะ ไปดูกันแล้วกัน นี่เขาใครเคยเห็นซุ้มตรงนี้คงพอจะจำได้แล้วปีที่แล้วผมมาไปแล้วรอบหนึ่งนะครับมาคุยกับพี่สาวใจดีกันมาว่าเป็นไงบ้างยืนอยู่ข้างไม้ดัดเลยพี่ครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ พี่แนะนำตัวนิดนึงครับ
ชื่อพี่ออนค่ะ
สวัสดีครับพี่ออนพี่ออนเราเคยเจอกันแล้วผมเคยมาแล้วนะพี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่ะพี่ออนเดี๋ยวเผื่อบางคนเขาไม่เคยเห็นเราไม่เคยคุยกันเราอยู่ที่ตำบลอำเภอจังหวัดอะไรกันครับพี่ครับ
ตำบลพรหมนิมิตรค่ะ อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ผมนิมิตตำบลน่ะเนาะอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์
ค่ะ ค่ะ
พื้นที่ตรงนี้พี่เดินมาตรงนี้ดีกว่าครับจะได้เห็น
พื้นที่เหรอคะ 15 ไร่ 2 งาน 20 ตารางวาค่ะ
กี่โฉนดครับพี่
2 โฉนดค่ะ
คุดแดงทั้งคู่
คุดแดงค่ะ
เอาง่ายๆเลยบ้านไม้สวยๆหลังนี้ตั้งอยู่บนพื้นที่2โฉนดคือรวมแล้ว15ไร่ครึ่ง
จ้ะ
พื้นที่1 10ไร่
ค่ะ
นิดๆพื้นที่2อีก5ไร่
ค่ะ
ประมาณนะคร่าวๆนะพี่เนาะ
ค่ะ
บ้านอันนี้เป็นบ้านไม้ทั้งหลัง
บ้านไม้ทั้งหลังค่ะ
ข้างบนเนี่ยเป็นโอ้โหกี่ห้องนอนนะพี่นะ
3 ห้องนอน 1 ห้องพระ แล้วก็ 2 ห้องน้ำค่ะ
ถือว่าใหญ่โตพอสมควรเลย
ใหญ่ค่ะเสา
พี่
32 ต้นนะคะ
น่าว่าจะถามพอดีเลยเสา32ต้นศาลาวัดดีๆนี่เอง <laughs> คือขนาดใหญ่มาก
ค่ะ
แล้วก็จะมีห้องครัวเหรอพี่
ห้องครัวกับศาลาค่ะ
แล้วก็จะมีสวนผลไม้สวนเขาเรียกอะไรสว
มะขามเทศค่ะ
นมะขามเทศมีบ่อแล้วอยู่กลางชุมชนด้วยอ่ะวันนี้ผมเปลี่ยนแนวคราวที่แล้วมาเนี่ยเราไปดูในสวนก่อนแล้วมาดูบ้านวันนี้เราไปดูบนบ้านก่อนดีกว่าพี่ทีนี้คราวที่แล้วที่ผมมาปีที่แล้วพี่ออนขายเท่าไหร่ปีที่แล้ว
9 ล้านค่ะ
ขาย9ล้านบนเพราะเฉพาะบ้านเนี่ยพี่สร้างตอนนั้นก็4ล้านกว่าแล้ว
ค่ะ
รวมที่ดินอีกแต่วันนี้มาวันนี้เดือนมิถุนายนปี66เนี่ยพี่ลดราคา
ลดค่ะ
เหลือเท่าไหร่ครับพี่
เหลือ 5.9 ล้านค่ะ
5.9 ล้านเท่ากับลดมา3ล้านกว่าบาท
ค่ะ
ทำไมถึงลดเอาตรงๆเลยพี่
เป็นหนี้ค่ะ
ตรงๆไม่ต้องเจาะลึกคือเป็นหนี้
เป็นหนี้ค่ะ
แล้วมันมีภาวะบีบคั้นมาก
ค่ะ
บีบคั้นหลายๆอย่างแล้วพี่ก็ถูกโกงถูกอะไรมาหลายๆเรื่องหลายๆราวด้วย
ค่ะ
ก็เลยมีภาระจำเป็นต้องขายและลดราคาเพื่ออย่างน้อยให้มัน ไม่ต้องไปหลุมไม่ต้องเป็นแผลใหญ่
ค่ะ
พูดขนาดนั้นแล้วกันเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
ไปเราไปดูข้างในกันแล้วก็เดินไปคุยกันไปนะครับ
ค่ะ
บ้านหลังนี้สร้างปีอะไรครับพี่ครับ
50 ค่ะ
50ตรงนี้15-16 ปี50แต่เป็นไม้ทั้งหลังมันมีความเสื่อมโทรมเนี่ยน้อยมาก
ค่ะ
ยังเสื่อมโทรมเล็กๆน้อยๆก็คือสีลอก
ค่ะ
แต่ไม้นี่ไม่ผุไม่ก่อน
ก็ไม่มีค่ะ
เราไปดูกันเลยนะครับดูแล้วก็น่าจะใช่นะพี่นะพี่สร้างปีนู้นอ่ะ50อะไรตอนนั้นอ่ะ
ค่ะ
4ล้านกว่าเกือบ5ล้านไหมพี่
ใช่ค่ะ
คือไม้มันแพงกว่าปูนอยู่แล้ว แต่ส่วนใหญ่แบงค์ไม่ค่อยรับไม้ <laughs> เพราะเรื่องของเรื่องความอะไรเขาเรียกอะไร
ความเสื่อมโทรมมั้งคะ
เสื่อมโทรมไฟไหม้ง่าย มอดปวกกินง่ายอะไรอย่างนั้นนะเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
พี่ไม้ยันฝ้า
ค่ะ
ไม้ยันเขาเรียกอะไรนะพื้น
พื้นค่ะ
เสา
ค่ะ ฝาสองชั้นค่ะ
เสาทั้งหมดไม่มีปูนเลยนี่พี่
ไม่มีค่ะ
เสาไม้หมดเลย
ค่ะ
30กว่าเท่าไหร่นะพี่ กี่ต้นนะ
32ต้นค่ะ
32ต้นพี่ออนพาเดินชมเลยนะครับบันไดก็เป็นไม้ราวบันไดก็เป็นไม้
ค่ะไม้ทั้งหลังค่ะ
คนที่เห็นไม้แล้วชอบเนี่ยคนที่ชอบบ้านไม้คงถูกใจแปลงนี้เนาะพี่เนาะ
ค่ะ
มันมีไม้อะไรบ้างครับพี่ครับ
ไม้แดงไม้มะค่าแบบนี้ค่ะไม้ประดู่อะค่ะ
ทั้งหลังเลย
ทั้งหลังค่ะ
บ้านน็อกดาวน์เนี่ยหลังเล็กๆที่เป็นไม้ตอนนี้ก็ 4-5 แสนบางทีก็เป็นล้านแล้วนะพี่
ค่ะ
อันเนี้ยมันซีดนิดนึงแต่ไม้ไม่ผุเพราะว่าปัญหา
ไม่ผุค่ะ
โดนแดดโดนฝน
โดนใช่ค่ะ
เป็นไม้ชนิดเดียวกับพื้นข้างในไหม
ชนิดเดียวกันค่ะ
ไปดูเดี๋ยวผมท้าพิสูจน์ให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าให้จำไม้ตรงนี้ไว้สีเนี่ยแลกเกอร์ที่มันเคลือบเนี่ยมันร่อนแต่ไปดูข้างในที่มันไม่โดนแดดโดนฝน
ค่ะ
นี่ ไม้ชนิดเดียวกันนะพี่นะ
ค่ะ
เงาแวบเลยพี่ทาเขาเรียกอะไรแลกเกอร์เหรอหรือชแลกหรืออะไร
ชะแลกค่ะ ชะแลกทาไม้ก็ทา2
บ่อยไหม
ปีทาครั้งค่ะ
2 ปีทาครั้งก็บำรุงรักษามันนะเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
ที่พี่ออนบอกว่าอันเนี้ย3ห้องนอนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
1ห้องพระ
จ้ะ
แล้วก็2ห้องน้ำ
ใช่ค่ะ
2ห้องน้ำมีข้างบนห้องหนึ่งข้างล่างห้องหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แต่ผมจะไม่เข้าไปในห้องพี่ให้เกียรติกันให้ ความเป็นส่วนตัวกัน
ค่ะ
อันเนี้ยผมเคยมาถ่ายแล้วพี่เป็นบ้านตอนที่พี่สร้างเสร็จใหม่ๆ
ใช่ค่ะ
อันเนี้ยปัจจุบันเป็นสี ชมพูไปแล้วตอนนี้เป็นสีครีม
ใช่จ้ะ ค่ะ
ไม้ล้อมที่พี่ออนไปยืนอยู่เมื่อกี้ต้นเมื่อกี้ยังต้นน้อยๆอยู่เลย
ค่ะ
นี่ชัดเจนนะครับสวยใช่ตอนนั้นนะครับตอนนี้ก็ยังสวยเพราะต้นไม้มันโตนะครับ
ค่ะ
ดูสภาพ ไม้ยังกิ๊กอยู่เลยนะครับเสียดายไหมพี่
เสียดายค่ะ
ถ้ามันไม่มีปัญหาเนาะตอนนั้นก็จะขายไปอยู่กับลูกที่ปัญหาคือมันมีปัญหาใหม่มาแซงหน้า
ค่ะ มัน
<laughs> ไป
จำเป็นต้องขายอะค่ะ
ครับไม่เป็นไรพี่เรามีความจำเป็นเราก็ต้องสู้กันไปเนาะ
ค่ะ
5.9 ล้านนี่ขอเลยพี่ออกเขาโอนให้ขอความอนุเคราะห์จากท่านผู้ชมว่าอย่าต่ออีกสุดๆแล้วนะแล้วก็แปลงเนี้ยผมช่วยกันคือผมไม่รับค่าในหน้าแม้แต่1
ใช่ค่ะ
บาทนะขายได้พี่จะไปร่วมที่พี่ไปเรือนเศรษฐีนคราชลพบุรีมาแล้ว
ไปแล้วค่ะ
ถ้าขายได้ก็อาจจะร่วมสร้างกันตามกำลังศรัทธาพี่แต่ผมไม่ขอรับค่าตัวแล้วกัน
ค่ะ
อ่ะไปดูข้างนอกกันครับพี่พี่ออนนำเลยครับ อยากให้พี่ได้ขายได้ไวๆเพราะคราวที่แล้วเนี่ยก็มีคนมาชมเยอะแต่ตอนนั้นนะคนต่อก็เยอะนะพี่นะ แต่ตอนนั้นเรายังไม่ถึงขนาดนี้
ใช่ค่ะตอนนั้นยังคิดว่าตัวเองไหวอยู่อะค่ะ
พูดแค่นี้ก็ไม่ต้องแปลแล้วพี่นะแต่ตอนนี้มันก็เริ่มสภาวะหลายๆอย่าง
ค่ะ ค่ะ
นี่ดู ต้นไม้ที่ดูในรูปก็ต้นใหญ่ขึ้นนะครับ ศาลาเดิมใช่ไหมพี่
ศาลาเดิมค่ะ
แต่อันนี้เปลี่ยนเป็นสีชมพูแค่นั้นเองอย่างอื่นยังโอเคสวยสดงดงามอยู่ใครซื้อก็มา
ค่ะ
พัฒนานิดหน่อย ไปพี่เราไปดูส่วนอื่นกันต่อ โอเค5.9 ล้านออกค่าโอนให้ด้วยนะพี่นะ
ค่ะ
ไป บ้านเลขที่อะไรนะพี่นะ
41 หมู่ 6 ค่ะ
41 หมู่ 6ลงทางเดิมดีกว่าพี่
ทางเดิม
ทางเดิมเพราะนั้นอันนั้นมันลงได้2ด้าน
ค่ะ
เราไปลงทางเดิมกันจะได้พาพี่พาไปดูในสวนดูอะไรด้วย อันนี้มันใกล้กับวัดอะไรบ้างนะพี่นะ
วัดหนองหญ้า แล้วก็วัดโพคอยอะค่ะ
วัดโพคอยตำบลพรหมนิมิตร
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีวัดคลองอีกอะค่ะ
วัดคลองให้จับพิกัดเอา
ค่ะ
ไปเดินไปเลยพี่ ขอเบอร์พี่ไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวคนซื้อใจร้อนกลัวไม่ทัน
0989716364 ค่ะ
อีกสักรอบครับพี่ออนครับ
0989716364 ค่ะ
โทรหาพี่ออนนัดชมได้เลยแต่อันนี้เราขออนุญาตนิดนึงผมขออนุญาตแทนพี่ออนคือขออนุญาตคนที่จะซื้อแล้วเพื่อกู้เข้าแบงก์ขออนุญาตนิดนึงเพราะว่าเวลาเราน้อยนะเวลาเราน้อยคือเรามันมีภาวะหนี้สินบีบคั้นไปเข้ากู้แบงก์มันจะกู้ยากนิดนึง แล้วมันใช้เวลาด้วยนะพี่เนาะเพราะฉะนั้นขออนุญาตขายเป็นเงินสดแล้วกันพูดกันตรงๆอย่างนี้แหละนะแล้วก็ขออนุญาตนิดนึงว่าอันนี้พี่ออนเขาเดือดร้อนเต็มที่แล้วนะเพราะฉะนั้นขออนุญาตนายหน้าไม่ต้องเข้ามาเขาแล้วเนี่ยนายหน้าเข้ามาแทรกแซงเพื่อเอาไปขายต่อเยอะแยะเอาไปร่อนเอาไปเล่เต็มไปหมดเพราะฉะนั้นอันนี้ขออนุญาตนิดนึงนะเราขายเพื่อช่วยกันตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นอย่าให้ผู้ซื้อโดยตรงเนี่ยโทรหาพี่ออนได้เลย แล้วราคาไม่ต้องกลัวผมไม่มีบวกไม่มีเทิร์นมีแต่จะช่วยให้ขายได้มีแต่ลดราคาลงมาเพื่อประโยชน์กับพี่เพื่อประโยชน์กับผู้ซื้อไปเลยครับพี่ครับ ประตูก็สวย <laughs> จากกรุงเทพ100 กว่ากิโลนะพี่นะ
ค่ะ 100 กว่าโลค่ะ
จากนี่ไปสิงห์บุรีผมจับมาเช้าไปพี่เดินเลยไปนะฮะจากนี่ไปสิงห์บุรี25 กิโลจากนี่ขึ้นสายเอเชียนะครับหมายเลข32อ่ะสายเอเชียเนี่ยประมาณสัก10 กว่ากิโล
ค่ะ
แล้วจากนี่หมายเลข11เนาะ
ค่ะ
11ที่ตากฟ้า สายเอเชียไปตากฟ้าประมาณ2 กิโล
ค่ะ
แล้วอยู่ในชุมชนใหญ่เลย ไปเราไปดูส่วนอื่นกันนะครับพี่ ช่วงนี้เกษตรกรแถวนี้ไม่ได้ทำการเกษตรนะพี่นะ
ไม่ได้ทำค่ะ
รอฝน
ใช่ค่ะ
ฝนยังไม่มานะครับพี่ ข้างหน้านี่เราติดถนนกี่เมตรนะพี่ คอนกรีต
ที่เนี่ยเหรอคะ น่าจะเป็น3 เมตร 50 มั้งคะ
ถนนคอนกรีตกว้าง3.50 เมตร
ค่ะ
แต่ที่พี่ติดถนนยาวเนี่ย100 กว่าเมตร
อ๋อ เอาทางนี้ไป จำไม่ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าหน้าถนนยาวไปก็คือ 125 เมตรค่ะ
ไปเราไปดูกันเลยครับพี่ของพี่มีซุ้ม2ด้านนะซุ้มด้านหลังกับซุ้มประตูนะซุ้มด้านหลังกับซุ้มด้านหน้า
ค่ะ ค่ะ
ที่พี่นี่ถมหมดแล้ว
ถมแล้วค่ะ
ปกติเอาดินในบ่อเรานะมาถม
ใช่ค่ะ
ไปเลยนะที่ผมบอกอ่ะใครซื้อ5.9 ล้านเนี่ยถือว่าคุ้มโคตรคุ้มเพราะว่าบ้านเนี่ยพี่เขาสร้างตอนแรกเนี่ยนะหมดไป4 ล้านกว่าเฉพาะตอนนี้เข้าใจว่าบ้านมันมีการเสื่อมโทรมเพราะอายุบ้านมันมีไม้มันมีมันโทรม15 ปีแต่มันก็ไม่น่าจะ มากมายนะจาก4 ล้านกว่าน่าจะเหลือประมาณ3 ล้าน3 ล้านนิดๆที่ดินแถวเนี้ย เขาขายกันไร่ละเกือบ200,000เหมือนกันนะครับพี่ก็ขายแต่พี่ถมแล้ว
ค่ะ
อะไรแล้วเพราะฉะนั้นขายเกือบขาดทุนนะครับเพื่อให้ฝ่าไปให้ได้เนาะพี่เนาะ
ค่ะ
ไปเราไปเดินกันดูข้างหน้ากันนะครับ โอ้รถก็วิ่งกันเยอะนะพี่นะแถวนี้
<chuckles> เทศบาลค่ะ
อ๋ออันนี้เขตเทศบาลเหรอ
ค่ะ
เนี่ยนะพี่นะ
อืมไม่
อบต
เขตอบตค่ะ
เขตอบตแต่รถนี่อบตหรือเปล่าพี่
รถอบตค่ะ
นี่นะครับรถเก็บขยะ เนี่ยบ้านคนเต็มไปหมดเลยนะครับ ขับมานี่มีแต่บ้านคนทั้งนั้นแหละ
เข้าไปข้างในเป็นหมู่บ้านค่ะ
หมู่บ้านใหญ่เลย
ค่ะ แถบนู้นก็หมู่บ้านใหญ่ค่ะ
คือง่ายๆมันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่า
อยู่ห่างเขาค่ะ
คือพี่เราไปดูข้างหลังเห็นหมู่บ้านไหม
เห็น
พี่ออนเดินพาไปนิดนึงก่อนจะไปถนน
อ๋อหมู่บ้านเหรอคะ
เห็นบ้านคนบ้างไหม
เห็นค่ะ
ขอดูนิดนึงครับ หมู่บ้านพี่ยังเงาแวบอยู่เลยนะ ใครซื้อยังไงก็ลองติดต่อพี่ออนได้นะครับ ปี54นี้น้ำท่วมเยอะไหมพี่
ก็เยอะค่ะ
ประมาณ
หัวเข่าเลยค่ะ
หัวเข่าปกติพี่ไม่เยอะหรอก
<chuckles>
<laughs> เยอะปกติ54ที่ไหนก็ท่วม
ท่วมหมดเลย
แล้วนอกจาก54แล้วพี่
ก็มีบ้างค่ะ ถ้าปีไหนน้ำเยอะอะค่ะ แต่
บ่อยไหม
ไม่บ่อยค่ะ
นานๆครั้ง
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมขอส่องบ้านนิดนึง เพราะว่าต้นไม้มันบังตรงไหนเห็นบ้างพี่
จะออกข้างนอกไหมคะ
เปิดพี่ล็อกกุญแจไหม
เปิดได้ค่ะ
ล็อกรบกวนนิดนึงครับ อยากให้เห็นมากๆเพื่อเป็นประโยชน์กับผู้ซื้อไงอยากให้พี่ได้ขายได้ไวๆ อยากเห็นบ้านคนพี่อันนี้ข้างหลังนะยืนยันว่าข้างหลังไม่ใช่ข้างหน้า
ข้างหลังค่ะ
แล้วที่ตรงข้างหลังนี้ของเราไหมพี่
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะ
เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยของเราหมดเลย
ใช่ค่ะ
อันนู้นวัดอะไรพี่
วัดหนองหญ้าลังกาค่ะ
วัดหนองย่าลังกาแล้วก็มีภูเขา
ค่ะ
แล้วก็นี่มีบ้านคนเต็มเลย
ใช่ค่ะ
เนี่ย ครั้งที่แล้วมาผมมันไม่ได้ออกมาตรงนี้
ไม่ได้ออก
เอ๊ะเราเดินตรงนี้มันไปออกถนนด้านหน้าได้ไหมพี่
ตรงไหนคะ
เนี่ยที่เราเดินไปเนี่ยพี่
ไปออกถนนตรงไม่ได้ค่ะ
มัน ไม่ได้ใช่ไหมมันไม่ได้ ล็อกไว้ใช่ไหมมันเขตบ้านใช่ไหม
ไม่ค่ะ ถ้าเกิดเราจะเดินวนออกไปขึ้นข้างหน้าก็ได้ค่ะ
ไปเลยไปพี่ยอนอยากไปนะฮะจะได้เห็นหลายๆมุมอ่ะเนาะ
ค่ะ
นี่ ไฟฟ้ามีอินเทอร์เน็ตมีอยู่แล้วแถวนี้ไฟฟ้าแรงสูงด้วยนะครับเนี่ยบ้านคนเต็มไปหมดนะครับเขาได้แล้วไม่
มีค่ะ อันนี้คือที่ดินใน15ไร่ค่ะ
อยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะพี่นะ
ใช่ค่ะ
15 ไร่ทำการเกษตรได้ปลูกต้นไม้ได้
ค่ะ
ขุดบ่อเก็บน้ำก็ได้
ค่ะ
ปีนี้ฝนตกไม่เยอะนะพี่นะ
ไม่เยอะค่ะ
บ้านผมเนี่ยนับตั้งแต่ต้นปีมาตกไปประมาณ6 ครั้ง นับทุกครั้งเลยแสดงว่าแถวนี้ก็ยังไม่เยอะเหมือนกัน
ยังค่ะ
ฝนทิ้งช่วงทั้งแถบนี้เกือบหมดนะพี่ภาคกลางอะนะ
ค่ะ
ที่ไหนตกเขาก็ตกแต่แถวนี้น่าจะไม่ตก ตาคีนครสวรรค์นี่แปลงนี้มันติดอยู่ออกมาทางลพบุรีนะพี่นะติด
ติดกับบ้านหมี่ค่ะ
บ้านหมี่ลพบุรีติดอำเภอใกล้ๆกับสิงห์บุรีด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันค่อนมาทางนี้ไงพี่
ค่ะ
มันไม่ได้ออกไปทางนู้นเดี๋ยวจะหลายคนฟังเอ๊ะนครสวรรค์ไกลไม่ใช่นะครับ
เนี่ยค่ะ ใช่หมดเลยค่ะเนี่ย
คือเห็นที่อยู่ในเฟรมกล้องเนี่ยของเราหมดเลยแล้วดูดินนะพี่นะ
ใช่ค่ะ
เป็นดินเขาเรียกดินร่วนดินดำ
ดินดำค่ะ
เนี่ยในเฟรมนี้หมดเลยนะพี่นะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยนะครับ ที่แสนกว่าบาทเนี่ยพี่มันสมัยก่อนเขาขายแสนกว่าบาทแต่สมัยนี้ไม่ค่อยมีแล้วหายากนะครับเพราะว่าที่ดินมันแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะที่ดินแพงขึ้นทุกปีค่ะ
ครับ อ่ะโอเคไปดูข้างหน้ากันครับพี่
ค่ะ
พี่ทำรั้วไป2ชั้นไงคือที่เราเนี่ยสร้างบ้านในที่เราแล้วก็ล้อมรั้วชั้นหนึ่ง
ค่ะ
แล้วยังมีขอบเขตตรงนี้อีกนะ
ใช่ค่ะ
พี่ขุดบ่อหมดไป สักกี่ไร่พี่พอรู้ไหม
ประมาณ6งานนะคะ
6
5งาน6งานนี่แหละค่ะ
ไร่ครึ่ง
ไร่กว่าๆค่ะ
ไร่กว่าๆไปดูกันนะครับ คนซื้อถือว่าคุ้มแล้วมันมาไม่ยากไง นะครับ อันไหนที่ <laughs> ยากผมก็จะบอกว่ายาก โอ้คราวที่แล้วไม่ได้มาตรงนี้เลยพี่
ค่ะไม่ได้มาค่ะไม่ได้พามาค่ะ
ไปแต่ข้างหน้า ครับเอาให้เห็นทุกซอกทุกมุมกันเลยนอกจากคุ้มบ้านแล้วยังคุ้มที่อ่ะ ทุกปีพี่ปลูกอะไรครับ
ปกติทำมะขามเทศไว้หมดอะค่ะทีนี้คนงานไม่มีค่ะไม่มีคนงานสอยเพราะว่าพอคนงานไม่พอมะขามเทศก็จะเสียหายมากอะค่ะก็เลยเอาออกหรือออกแล้วก็ปลูกข้าวโพดอะค่ะ
ปลูกข้าวโพด
จ้ะ
ปีนึงหลายรอบไหมพี่
ก็ ปีหนึ่งทำได้2รอบค่ะแต่ว่าทำแค่รอบเดียวเพราะไม่ไหวค่ะ
ไม่ไหว
ค่ะ
เราทำเองนะพี่นะ
ทำเองค่ะ
ไม่ได้ให้เขาเช่าอะนะครับ
ค่ะ
แล้วคนซื้ออย่างนี้ถ้าคนมีคนเช่าไหมพี่
มีค่ะ
เขาเช่ากันแพงไหม
ก็ไร่ละ1,200อะค่ะ
ต่อปี
ค่ะ
ต่อปีเดือนละ100
บ้านนอกก็อย่างเงี้ยค่ะมันก็ไม่ใช่ว่าจะ
ธรรมดาฮะ ราคามันไม่ได้อะไรมากมาย
ค่ะ
ครับ อันนี้คือสวนมะขามเทศตอนนี้เหลืออยู่สัก 40-50 ได้ไหม30ถึงไหม
20ต้นค่ะเพราะว่าตัดออกให้แตกใหม่อะค่ะ
โอเคครับพี่ไปเดินไป
ตัดออก
พี่ออนพาไปตรงบ่อกันอยากดูตรงบ่อนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
จะให้เห็นไงว่าที่เราเนี่ยนะมันขุดมาถมหมดแล้วสูงกว่าชาวบ้านเขา แล้วเก็บน้ำได้ด้วยใครจะทำการเกษตรนี่เหมาะเลยพี่
น้ำ อยู่บนนี้น้ำไม่เคยท่วมค่ะ
บ่อนี้มันสูงกว่าเพื่อน
สูงมากค่ะ
ครับ ตลาดตะเลิดแถวนี้มีเยอะไหมพี่
มีตลาดใหญ่อยู่วันอังคารกับวันศุกร์ในช่องแคค่ะ
อ๋ออันนี้อยู่ใกล้ๆช่องแค
ค่ะ
สัก2 กิโล
ตลาด ตลาดช่องแคประมาณ2 กิโลกว่าๆค่ะ
ครับผม
เข้าไปในวงเวียนตลาดนะคะแล้วก็ไปตลาดนัดก็ประมาณ จากบ้านเราไปตลาดนัดเลยประมาณ3 กิโลแล้วก็จะมีเซเว่นใหญ่มากๆเลยอยู่ที่ตลาดด้วยค่ะอยู่ที่ตลาดนัดด้วยค่ะ
ครับ เอาง่ายๆใครซื้อใครมาอยู่แล้วไม่อดไม่อยากเอาง่ายๆมีกิน
ไม่ค่ะมีกินค่ะ
แล้วโรงพยาบาลก็ไม่ไกลมาก
ไม่ไกลค่ะ
พี่ป่วยพี่ไปโรงพยาบาลไหนสมมติถ้าพี่ป่วย
ไปหาหมอสมนึกเนี่ยค่ะ
ใกล้ๆ
สถานพยาบาลหมอสมนึกเขาเก่งมากค่ะ เมื่อก่อนเป็นโรงพยาบาลตอนนี้เป็นสถานพยาบาลค่ะ
แล้วถ้าเกิดเป็นขนาดแบบอยากเข้าโรงพยาบาลเลยไปที่ไหนพี่
ก็ตาคีค่ะ
จากนี้ไปตาคีกี่กิโล
ประมาณ20 กว่าโลค่ะ
ก็ไม่ไกลมาก
ค่ะ
นี่เรามาดูมุมนี้แล้วดูมุมบ้านขอดูน้ำในบ่อนิดนึงพี่
เชิญ
น้ำนี่น้ำฝนใช่ไหมพี่ ทั้งปีไหมอย่างเงี้ยฮะ
ก็ทั้งปีค่ะ เพราะว่าขุดเข้าไปเจอตาน้ำอะค่ะ
นี่ขนาดฝนยังไม่ตกอันนี้เป็นน้ำปีที่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ฝนที่แล้วนะอันนี้คือน้ำฝนที่แล้วยังไม่แห้งหายไปไหนนะครับโอ้ก็ถือว่าน้ำเยอะเหมือนกันนะพี่นะ
ค่ะ
งี้ถ้าเกิดใครเจาะบ่อบาดาลเติมก็เต็มทั้งปีเลยดิ
ทั้งปีค่ะ
แสดงว่าได้ละได้แหล่งน้ำแล้วได้ที่ทำมาหากินในการมีที่ว่างๆแล้วมีบ้านคุ้มค่าแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าเกิดพี่ ไม่สุดพี่คงไม่ขายในราคานี้แหละ
ไม่ขายค่ะ
ครับมันมีความจำเป็นจริงๆนะครับ
ค่ะ
ตอนนั้นเจ็บตัวจากการโดนโกงมาเยอะไหมล่ะพี่
ก็หลายอยู่ค่ะ แล้วก็ไปล้มธุรกิจด้วยอะไรด้วยก็หลายอย่างอะ
ธุรกิจล้ม
ค่ะ
หลายอย่างนะคนเราบางทีมันหลายๆเรื่อง
ค่ะ สะสมอะค่ะ เป็นหนี้สะสมอะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
โอเคผมจะไม่ถามลึกให้เกียรติ
ค่ะ
พี่ออนพาไปดูถนนทางเข้าหน่อย
ได้ค่ะ
ที่พี่บอกว่าถนนเราติดถนนบ้านที่เราเอาง่ายๆติดถนนคอนกรีตเนี่ย120กว่าเมตร
ค่ะ ค่ะ
ออกทางไหนพี่
ทางนี้
ไปเลยนะครับ ใครสนใจโทรหาพี่ออนได้ตลอดเลยนะพี่เนาะ
ค่ะ
ช่วยกันหน่อยแล้วกันคนที่มีกำลังเงินแล้วก็อย่างน้อยเนี่ย ท่านได้หลายอย่างนะท่านซื้อตรงนี้ไปท่านได้ที่ที่คุ้มค่าราคาเบาๆท่านได้ช่วยเหลือคนด้วยกันนะแล้วก็ ค่าตัวผมอย่างที่บอกเอาไปทำบุญทั้งหมดไม่รับนะครับคนซื้อก็ได้หลายๆอย่างได้หลายๆเรื่อง เขตเราจากหลักนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ ตั้งแต่หลักนี้ไปนู่นเลยค่ะ
เนี่ย
120 กว่าเมตร 120 ประมาณ
บ้าน
123 24เนี่ยค่ะ ไม่แน่ใจ
เนี่ย ยาวไปเลยแล้วมีแต่บ้านคนใช่ไหมพี่
ข้างหน้าข้างหลังนั้นเป็นบ้านคนหมดเลยค่ะ
แล้วนี่ให้ดูบ้านเลขที่บางคนก็ดูกันพี่41ใช่ไหมพี่
ค่ะ
41
หมู่ 6ค่ะ
หมู่6ผมนิมิตอำเภอตาคลีจังหวัด
นครสวรรค์
นครสวรรค์ เนี่ยแล้วมีบ้านคน มีไฟทางอยู่เรื่อยๆนะพี่นะ
ค่ะ
มีไปเรื่อยๆเนี่ย ก็ถือว่าโอเคนะพี่นะถือว่าใช้ได้ใครที่มองฮวงจุ้ยไม่ดีก็ปรับปรุงเอาบ้างบางคนก็บอกเฮ้ยประตูใหญ่ทางนี้กับประตูหลังห้ามตรงกันเอาก็แล้วแต่ก็มาพัฒนาเอาแล้วกันนะอะไรไม่ดีก็ว่ากันไป
ค่ะ ค่ะ
บางคนก็บอก เดินไปดีกว่าพี่บางคนก็บอกบันไดขึ้นบ้านให้มีด้านเดียวอย่ามีสองจุดของพี่มี2จุดเอาก็มาดูเอาเล็กๆน้อยๆนะเราจะไม่เอาตรงนี้มาเป็นเงื่อนไขเอ้ย
ค่ะ
ของพี่ออนประตู ซุ้มหน้ากับซุ้มหลังตรงกันจาก5.9 ล้านเหลือ5 ล้านอะไรเงี้ยไม่เอานะเราลดมาแล้วเราลดมา3 ล้านกว่าเราชอบใครชอบมาในเรื่องของฮวงจุ้ยบางคนเขามันมีไงมีประเภทหัวหมอผมพูดอย่างนี้เลยนะตินู่นตินี่สารพัดจะตินะติเพื่อกดราคานะแล้วนี่เอาความซื่อตรงเอาความสัตย์จริงมาคุยกันนะครับที่ของพี่เขาเป็นอย่างนี้ก็คือเป็นอย่างนี้นะครับ พี่มีรั้วกี่ด้าน
รั้วมีแค่เนี้ยค่ะ
เฉพาะกรอบของเราตรงเนี้ย
ใช่ค่ะ
เนี่ยนะนี่นะ
แถบนู้นไม่มีค่ะ มีแค่แถบนี้ค่ะ
รั้วที่เป็น3ด้านใช่ไหมพี่
ค่ะ
ฝั่งนู้นที่เข้าที่ไร่ที่สวนเราไม่มี
ค่ะ
แล้วแถวนี้นอกจากว่ามะขามเทศแล้วเขาปลูกอะไรกันอีกได้พี่
ปลูกอ้อยได้ค่ะ แล้วก็
เผาไหมเผาไหม
ไม่เผาค่ะ
แถวนี้ไม่มี
ไม่มีค่ะ
สบายใจได้แล้วนอกจากอ้อยมีอะไรอีกครับพี่
ก็แล้วแต่เราค่ะ ทำมันเทศก็ได้ค่ะ
มันเทศ
ทำถั่วก็ได้ค่ะ
ถั่วลิสง
ใช่ค่ะ แล้วก็พวก แล้วแต่เราจะทำปลูกมะพร้าวก็ได้ค่ะ
ข้าวโพด
แล้วก็ปลูก เป็นไม้ป่าสงวนก็ได้ค่ะ อย่างเช่นพยุง
ไม้ล้อไม้อะไรทั้งหลาย
ไม้ล้อมไม้อะไรได้หมดค่ะ
ไม้เบญจพรรณ
จ้ะ
เนี่ยในรูปของพี่อ่ะ10 กว่าปีที่แล้วต้นมันยังไม่ขนาดนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
ไม้พวกนี้โตช้าพี่
โตช้าค่ะ
ไม้พวกนี้ไม้เนื้อแข็งนี่โตช้า
ค่ะ
ไม่เหมือนพวกมะขามเทศไม่เหมือนสะเดาอะไรพวกนี้แป๊บเดียวก็ไปไหนตอนไหนแล้วนะฮะ
ค่ะ
โอ้ถือว่าโอเคในราคาเนาะผมว่าราคาโอเคอะครับ ใครไวใครได้แล้วกันนะครับช่วยกันหน่อยแล้วกันเนาะตรงนี้
ค่ะ
ในระหว่างเดินไปผมขอเบอร์พี่ออยอีกรอบหนึ่ง
0989716364ค่ะ
อ่ะโอเคใครสนใจยังไงก็ติดต่อกันมาดูมาคุยกับพี่เขาดูนะครับ คนที่มีเล่ห์เหลี่ยมมานี่ขออนุญาตเลยผมต้องขออนุญาตเพราะว่าผมมาครั้งนี้เป็นครั้งที่2ครั้งที่3แล้วล่ะพี่ก็คือพี่จะเจออย่างนี้เยอะมาแล้วเดี๋ยวฉันเอาเงินมาวางด้วย100,000เสร็จแล้วปุ๊บก็หายไปสมมตินะแต่ยังไม่ได้รับวางนะ ในบรรดาที่ผมมารีวิวให้จะเจออย่างเงี้ยสุดท้ายปุ๊บก็เอาที่ไปบวกไปเล่ไปขายอะไรมั่วไปหมดนะครับเพราะขออนุญาตนิดนึงนะครับอันนี้ไม่ต้องการอย่างนั้นนะครับอยากให้ผู้ซื้อโดยตรงเลยมาหาพี่ออนโดยตรงเลยนะครับ
ค่ะ
อ่ะพี่ออนมีอะไรฝากท่านผู้ชมนิดนึงไหมฮะ
ก็อยากจะ ให้คนที่มาซื้อ อยากให้โทรมาด้วยความจริงใจนะคะเพราะว่าตัวเองก็เป็นหนี้อะค่ะเพราะว่าต้องการที่จะปลดหนี้เหมือนกันค่ะเพราะว่าทุกวันนี้ก็ตามดอกไม่ไหวค่ะ
ครับ พูดกันตรงๆอย่างนี้อย่าซ้ำเติมกันเลยนะครับบางคนก็หลายๆเรื่องหลายๆเราตอนแรกเมื่อผมมาทำคลิปปีแล้วพี่ก็ไม่ได้เป็นหนี้อะไรมากมายกะว่าขายแล้วไปอยู่กับลูก
ค่ะ ค่ะ
แต่ตอนนี้พอผ่านมาปีกว่าๆหรือปีอะไรอย่างเงี้ยมันสถานการณ์มันเปลี่ยนเอาพูดง่ายๆเนาะพี่เนาะ
เป็นหนี้สะสมอยู่หลายปีด้วยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
อ่ะโอเคก็ขออวยพรให้พี่ออนได้ขายไปให้ได้ภายในเนี่ยวันนี้2วันเนี่ยวันนี้พรุ่งนี้อะไรอย่างนี้เลยนะครับใครชมก็รีบติดต่อพี่ออนแล้วกันอ่ะโอเคครับพี่เอาใจช่วยสู้ๆนะครับพี่แล้วก็ท่านผู้ชมคนไหนชมมาแล้วก็ฝากพิมพ์คอมเมนต์ให้กำลังใจกันช่วยกันนะครับพี่ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ